กวา
ดีกว่า
ซีกวา
ดีกว่า
แตงโม
แตงโม
เซียงเจียว
เจียว
เซียงเจียว
เจียวเจียว
แปลว่าอะไรคะ กล้วย
กล้วย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เราซื้อเอาใบอีกใบนึงให้นี่เราจะมาระบายคุณแม่กันนี่นะคะ มาม่า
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 แม่
แม่
ป้าป่า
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 พ่อ
พ่อ
เก่งมาก อ้าย
อา
อ้าย
อา
รัก
ลา
วอ วอ ฉัน บัว บัว ดอกไม้
ดอกไม้
โอเค ไหนพูดสิวออ้ายมามา
อว่าอามา
วออ้ายมามา
อไอมามา
ฉันรักแม่
ฉันรักแม่
ตบมือให้ตัวเองหน่อยเก่งจังเลยค่ะพ่อไปโชว์เก่งมาก